ไก่ต้มซีอิ๊วสูตรเชฟชวนชิมนะครับหอมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ มาท่านผู้ชมน้ำจิ้มแบบ ข้นๆเลยนะครับนี่นะฮะ เนื้อเน้นๆนะครับ มาท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นไก่ต้มซีอิ๊วนะครับเป็นสูตรแบบเชฟชวนชิมเลยสูตรนี้อร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ไก่นะครับไก่วันนี้เลือกใช้เป็นสะโพกไก่ติดน่องนะครับไซส์จัมโบ้นิดนึงนะนี่นะฮะ อยู่ที่สามน่อง ไก่ก็จะ เลาะด้านในนิดนึงนะฮะอย่างนี้นะครับรสชาติได้เข้าถึงนะครับอยู่ที่สามน่องนะครับแล้ววันนี้จะใส่เป็น ขาไก่ลงไปด้วยหรือว่าตีนไก่นี่นะครับตีนไก่จะทำให้แบบน้ำต้มซีอิ๊วของเราเนี่ย มีความหนืดความเหนียวนะครับจะหวานจะอร่อยมากนะครับแล้วก็ ส่วนที่จะทำน้ำจิ้มนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นสูตรไว้ให้ในคลิปนี้นะครับส่วนที่จะต้มน้ำซีอิ๊วนะครับเครื่องเทศก็จะเป็นขิงแผ่นนะครับ กระเทียม รากผักชีอบเชยโป๊ยกั๊กอบเชยกับโป๊ยกั๊กนี่ใส่นิดเดียวพอนะครับนี่นะฮะ จะใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นไก่ ต้มพะโล้นะครับส่วนตัวรสชาติก็จะเป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นก็ได้นะครับสี่ช้อนโต๊ะวันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสสี่ช้อนโต๊ะซีอิ๊วหวานสองช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะฮะท่านผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆสุดท้ายก็จะเป็น ผงปรุงรสนี่นะครับส่วนผสมมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับวันนี้จะต้มในกระทะเลยนะครับ เปิดไฟใช้เป็นไฟเบานะครับท่านผู้ชม เราก็ลงเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวของเรานะฮะ ลงไปเราจะเคี่ยวให้เป็นแบบคาราเมลก่อนนะครับ ใช้ไฟเบาไว้ก่อนนะครับใจเย็นนะครับขั้นตอนนี้ พอน้ำตาลเราละลาย เอาให้สีเข้มนิดนึงนะฮะอย่างนี้นะครับเคี่ยวให้เป็นแบบสีเข้มนะครับออกแนวแบบคาราเมลนิดนึงนะครับ เราก็มาลงเป็น น้ำเปล่าเลยนะครับ น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งลิตรครึ่งนะครับลงไปเลย เราก็มาลงเครื่องเทศของเราเลยนะครับกระเทียมนี่บุบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลงเป็นขิงแผ่นไปเลยนะครับรากผักชีอบเชยโป๊ยกั๊กลงไปตามด้วยรสชาติเลยครับ ซีอิ๊วขาวหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่น ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน สุดท้ายก็เป็นผงปรุงรสนะครับ เราก็มาลงเป็นขาไก่ไปก่อนนะครับ เราจะต้มขาไก่กันก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เราจะต้มขาไก่ของเราอยู่ที่ประมาณสิบนาทีด้วยการใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟเบานะครับ ประมาณสิบนาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงเป็นสะโพกติดน่องนะครับ พอเราต้มตีนไก่หรือว่าขาไก่มาสิบนาทีนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะมาลงเป็น น่องติดสะโพกของเราเลยนะครับ ระหว่างที่เราต้มนี้นะครับ ก็คอยช้อนฟองออกด้วยนะฮะท่านผู้ชม เราจะต้มต่ออีกสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับไก่อีกด้านนึงนะครับนี่นะฮะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปตำน้ำจิ้มครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นวิธีโขลกนะครับ ลงเป็นกระเทียมเลยครับ รากผักชีแล้วก็จะมาหั่นนิดนึงนะครับ จะให้โขลกง่ายนะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยขิงนะครับ ขิงก็หั่นนิดนึงครับ ลงไปเลยครับ เราจะมาโขลกขิงกระเทียมรากผักชีก่อนนะครับ ให้มีความละเอียดก่อนนิดนึงนะครับ พริกเราก็จะแบบ หั่นก่อนนิดนึงนะครับซอยแบบ หยาบๆหน่อยนะครับ ความเผ็ดตามชอบนะครับท่านผู้ชม ครับพริกขี้หนูสวนลงไปครับ น้ำจิ้มเราจะไม่ให้ละเอียดนะครับท่านผู้ชมจะให้มีความหยาบๆอยู่นะครับลงไปครับเราก็มาโขลกซ้ำนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากท่านผู้ชม จะเป็นเป็ดต้มไก่ต้มเข้ามากสำหรับสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ หยาบๆเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็มาลงเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ท่านผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเราก็มา โขลกซ้ำนิดนึงครับ น้ำตาลละลายก่อนนะครับ พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับ ลงเป็นเต้าเจี้ยวนะครับท่านผู้ชม เต้าเจี้ยวไม่ได้ใช้เป็นเต้าเจี้ยวบดครับเป็นเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งนะครับ ลงไปที่สองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับเชฟชาติจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบทานเป็นผงชูรสก็ใส่ได้นะครับ มะนาวประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับจะให้รสชาติของเต้าเจี้ยวนำนะครับ ลงไปครับ ท่านผู้ชมชอบเปรี้ยวก็เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มา ใช้สากนี่นะครับ อร่อยจริงท่านผู้ชมน้ำจิ้มสูตรนี้ วางผักชีหน่อยครับอ้าวนี่น้ำจิ้มของเรา ตัวนี้ก็ได้นะฮะสำหรับน้ำจิ้มของเรา
Okay.
เราก็จะมากลับ ไก่ของเราเลยนะครับ เอาด้านหนังลงนะครับทีนี้ เราก็ปิดฝาเลยครับแง้มๆไว้เหมือนเดิมนะครับเราจะต้มต่ออีกสิบห้านาทีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับไก่เราต้มต่อมาสิบห้านาทีนะครับ หืมกลิ่นท่านผู้ชม หอมมากปิดไฟได้เลยครับ มาดูสะโพกติดน่องของเรานะครับนี่นะฮะสีสันท่านผู้ชม สีสวยมากนะครับ อืม ขาไก่เราก็เปื่อยเลยนะครับ ตักขึ้นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำต้มของเรานะครับ ตีเป็นน้ำราดนิดนึงนะครับ นำกระทะมาตั้งแล้วก็ ใช้เป็นน้ำต้มซีอิ๊วของเรานี่นะครับ พอเดือดอย่างนี้นะครับเราก็เบาไฟลง เราก็มาลงเป็นแป้งมันละลายน้ำนี้นะครับ เอาแค่พอมีความเหนียวนะครับท่านผู้ชมเอาแค่พอเกาะที่เนื้อไก่ อย่าให้เหนียวจนเกินไปนะครับ อ่านี่นะครับความเหนียวประมาณนี้เดี๋ยวพอเริ่มเย็นลงหน่อยนี่ก็ความเหนียวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่านี่นะครับ ปิดไฟได้เลยครับเดี๋ยวจะมาเลาะไก่ ให้ชมนิดนึงนะครับ แบบเลาะกระดูกนะครับท่านผู้ชม ตรงข้อนี้นะฮะนี่นะฮะตรงนี้เป็นข้อนะครับสับลงไปนะครับ อ่ะอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เชฟชาติได้ แซะๆหน่อยตอนที่จะก่อนต้มนี่นะฮะ ก็จะนะฮะบิดเลยฮะ กล้องดูให้หน่อยนะครับ มีดกดไว้แล้วก็มือเนี่ยบิดนี่นะครับ ง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ได้กระดูกออกมาอย่างนี้นะครับ อีกด้านนะครับ แล้วก็จับปลายอย่างนี้นะฮะ ก็แซะนิดนึงครับ หลุดง่ายมากครับนี่นะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะท่านผู้ชมอ่านี่ฮะแล้วก็บิดกระดูก ใช้มีดกดไว้นะครับ อ่านี่นะครับ เราก็ได้กระดูกมาอย่างนี้นะครับ เอาแบบพอดีคำนะครับอย่าให้ชิ้นใหญ่จะเกินไป อ่านี่นะครับแล้วก็ลงจานเลยครับ นี่นะครับขาไก่ ปีเปื่อยเลยนะฮะ เราก็ มาราดน้ำลงไปนะครับน้ำที่เรา ลงแป้งไว้นี่นะครับ ลงผักชีนะครับ ไก่ต้มซีอิ๊วสูตรเชฟชวนชิมนะครับหอมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ มาท่านผู้ชมน้ำจิ้มแบบ ข้นๆเลยนะครับนี่นะฮะ เนื้อเน้นๆนะครับ มาท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก เด็ดครับเมนูนี้แนะนำเลยท่านผู้ชม ก็ฝากลองเอาไปทานนะครับสำหรับเมนูไก่ต้มซีอิ๊วสูตรเชฟชวนชิมอร่อยมากๆครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ